<laughs> เป็นไรวะ เอาละครับทุกคนซึ่งวันนี้เราจะมาสุ่มเจ้าตัว Gyutaro ใช่ป่าวะ <laughs> แล้วก็อีกตัวหนึ่งเจ้าอุซบ time skip นะทุกคนซึ่ง ออกไหมไม่ต้องไปสนใจมันนะทุกคนก็เหมือนคลิปก่อนหน้านี้แหละการกระบาดทิ้งไปไม่ต้องไปแคร์มันนะทุกคนตู้กากนะเอ้ยไม่ใช่ตู้กากตัวกากนะทุกคนแต่ว่าถ้าในเรื่องก็โหดอยู่นะเฮ้ยใช้ได้นะซึ่งเราอ่ะจะเน้นไปที่อุซบ เพราะว่าเราหากันมาแบบ หลายคลิปมาก แล้วเจ้าตัวนี้เพื่อนก็แนะนำให้ผมสุ่มนะแต่ผมไม่ยอมสุ่มว่ะ ผมไม่ชอบว่ะทุกคนผมเกลียดมันอ่ะ ก่อนเปิดคลิปนะครับก็อย่างน้อยทุกคนก็ดูอันนี้ก่อนเนาะอันนี้คืออันไหนอ่ะหรอ <laughs>
ทำไมยาสีฟันอันนี้ดูน่าใช้น่าลองจังเลยเนี่ยไหนดูซิยาสีฟันอะไร ยาสีฟันสมุนไพรไทยไพหรอทำไมใช้ดีจังเลยเนี่ยโอ้โหและราคาถูกด้วยโอ้โหและมีคุณสมบัติหลายอย่างเกินทุกคนดูดิเยอะไปหมดและดูน่าใช้มากๆเลยนะทุกคนอย่าลืมไปสั่งซื้อที่ Shopee หรือว่าจะเป็นทาง Facebook ส่วนตัวของผมหรือว่าจะเป็น Facebook ของยาสีฟันสมุนไพรไทยไพด้วยนะครับทุกคนก็ตอนนี้ก็ลดราคาอยู่นะทุกคนอย่าลืมไปสั่งซื้อกันได้ด้วยนะครับ และอย่าลืม RBZ Shop ด้วยนะทุกคน
ว่าไงเบคอน ดูกันเสร็จแล้วใช่ไหมล่ะมีความสุขหรือเปล่า เฮ้ยกูละเครียด และเอฟเฟกต์นี้ผมเอามาจากไหนเหรอผมเอามาจาก Battle Pass ต่อ 50 ใช่เจ้าตัวนี้เลยทุกคน Battle Pass 50 Evo ไปเทียบร้อยนะครับทุกคนก็ถือว่าเท่ แต่ damage กากใช้ได้นะทุกคนมันก็เป็นตัวฟรีอยู่แล้วแหละเนาะมันจะไปโหดที่ไหนอะเนาะ โอเคก่อนที่เราจะเริ่ม <laughs> ลืมอย่างหนึ่งเลย นี่เปิดบูธเปิดบูธเปิดบูธนี่ ปาทุกคน let's go ออกเปล่าโอ้ยมีคนแย่งดวงเต็มเลยอ่ะผมขี้เกียจเข้า VIP อ่ะทุกคน รอบที่3ก็ โอ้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 ว้าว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  ว้าว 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 โอ้อ๋อเหรอ ออกไวจัง อ้าว อ้าว กูกะว่าจะปิดคลิปซะหน่อย <laughs> เอ้ยไม่ใช่ดิไม่ได้กะว่าจะปิดคลิปกะว่าจะแบบเอาคลิปนานๆนะทุกคนเน้นคอนเทนต์เน้นคลิปยาวนะ ทำไม ดวงนี้ทำไมแบบตอนนี้ทำไมมันดวงดีแปลกๆแฮะ แต่ว่าทำไมผมถึงสุ่มต่อหรอก็ก่อนที่ผม แบบอะไรวะ เฮ้ย เป็นเลยวะเดี๋ยวนี้ชอบลิ้นพันนะเนาะ ก่อนหน้านี้ผมก็พูดว่าผมอยากสุ่มเจ้าอุซบด้วยใช่ปะล่ะ ผมก็จะเอาอุซบด้วยละกัน แต่ถ้าออกตู้ด้านซ้ายมาผมนี่เครียดเลยนะ ไอ้เจ้าออไม้อะ ผมก็อยากได้นะ แต่ว่ามันตัวกากไม่รู้จะเอาไปไว้ทำไมวะ <laughs> เปิดคลิปมาก็ได้มิติกกูทำอะไรไม่ถูกแล้วไอ้เชี่ย โอ้โห ร้องไห้แล้วนะ ออกทำไม เดี๋ยวกะว่าจะอีโวเหมือนกันนะ เพราะผมรักเหมือนกันนะ แต่ว่า ถ้าอุซบก็น่าจะดีอ่ะ มึงออกนอกตัวไว้กูทำไมอ่ะ ถ้าการันตี 12,000 ก็ได้ตรงกลางใช่ไหม โอ้โห แล้วกูต้องเสียอีกเยอะเลยอ่ะ ไม่รู้จะออกข้างตู้หรือเปล่าเนี่ย ผมจะร้องไห้แล้วนะทุกคน มันออกมาทำไมอ่ะ <laughs> มึงจะออกนอกตู้มา2ตัวทำไม เพชรกูก็เหลือแค่นี้เนี่ย ออกมาทำไม ทุกคนครับ ในที่สุด การเสี่ยงที่แท้จริง และการยากลำบากมานาน มันเป็นจริงแล้วครับ ทุกคนครับ ตบมือให้ผมหน่อยครับ ทำไมตอนนี้ผมเห็นทุกคนตบมืออยู่คนเดียวครับ และทำไมกูดูปัญญาอ่อนจังวะ ตั้งรายคลิปแล้วเจ้าไม่ยอมออกให้ข้าเลย ในที่สุด การที่ออกนอกตู้หลายๆรอบ มันก็ส่งผลทำให้เจ้านั้น มีประสิทธิภาพต่อข้ามาก ข้าได้ตั้งเจ้าเก เจ้าซบ เจ้ากุ และก็เจ้าตาลุ <laughs> คลิปนี้มาหานะ คลิปนี้มาหานะ ไหนดูซิ โอ้ยเชี่ย ผมว่าผมต้อง <laughs> เสียเวลาอีกนานแน่นอนเลยทุกคนไอ้สมายฟูดอ่ะ มันลงจากไอ้นี่เว้ย Cover Kingdom ปะ ไม่ใช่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  เดี๋ยวพาคนดูดูผิดอีก <laughs> นี่นี่นี่เดี๋ยวมันเอ้ย เข้าดิ นี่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  จากเจ้า ฮะ เดี๋ยวอยู่ไหนวะ Puppet Island ด่านวันพีซทุกคน ด่านนี้แหละ เออ มันมีวันพีซสองอันใช่ปะเออ นั่นแหละ ก็ <laughs> ด่านนี้แหละเนาะ แล้วก็ต้องลง portal ที่ไอสุ่มก่อนหน้านี้เออ ที่เขามีตรงสุ่มก่อนหน้านี้เนาะ ไม่รู้ว่าตอนนี้หายไปยังเนาะ ตามนั่นแหละ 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 เนาะ คลิปนี้ ผมรู้สึก มีความสุข ด้วย แล้วก็เสียใจไปในตัวด้วยนะ เพชรหาย15,000 15,000 15,000หรือว่า20,000วะ ไม่รู้ แต่ว่าที่รู้ คลิปนี้ก็ ถือว่าได้4ตัวแล้วเป็นแบบตัวที่ต้องการตั้ง3ตัวนะคนถือไปใช้ได้ แล้วก็อีโบอีก1ตัวใช้ได้ โอเค คลิปนี้ปิด บ๊ายบาย คุ้มมาก เดี๋ยวมารีวิว